สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป 12 ราศีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้เราจะพูดถึงการย้ายของดาวอังคารกับดาวศุกร์ควบคู่กันไปสำหรับชาวราศีตุล ทีนี้เราก็มาดูว่า ดาวอังคารกับดาวศุกร์ย้ายมาแล้วเนี่ย ราศีตุลจะเป็นยังไงกันบ้าง วันที่ 26 สิงหาคม ดาวอังคารจะย้ายจากราศี พฤษภไปที่ราศีมิถุน ซึ่งดาวเจ้าเรือนราศีมิถุนคือดาวพุธ อังคารอยู่ในเรือนพุธเนี่ย เขาเรียกว่าคู่วิวาทะ คู่วิวาท คู่ขัดแย้ง ทีเนี้ยดาวอังคารของชาวราศีตุลเป็นเรื่องอะไร ดาวอังคารของชาวราศีตุลเป็นเรื่องของการเงิน สุภะ การเงินคุณก็จะหมดไปกับการเดินทาง หรือให้ผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนก็ซื้อความสุขให้ตัวเอง หรือหมดไปการทำบุญ ทีเนี้ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ บางทีเราเนี่ย อาจจะมีคนพอเขาเรียกว่าเราจ่ายอะไรมากๆออกไปเนี่ยบางทีเริ่มมีการบ่นบ้างอะไรบ้างเกิดขึ้นเนี่ย บางที คนหรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราเนี่ยเขาอาจจะไม่สบายใจเขาเห็นคุณบ่นปุ๊บเขาอาจจะ พูดอะไรให้คุณไม่สบายใจได้เพราะว่าอะไร เพราะอยู่ในเรือนพุธเนี่ยนักก็มองว่าเป็นเรื่องของ คำพูด ซึ่ง แต่ละฝ่ายไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ถ้าเป็นคนพูดจาผงผาง หรือ พูดจาตรงไป อันเนี้ย เราก็ระมัดระวังหน่อย แม้กระทั่ง การเงินของคุณเนี่ยที่คุณใช้ในการเดินทางของคุณเองเนี่ยบางทีมันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้คือ ถ้า เงินคุณ จ่ายซื้อของไปผลปรากฏว่าคุณอาจจะได้ของที่แบบ ไม่ตรงปกก็ได้นะคือต้องดูตามหน้างานของแต่ละคนแต่ทีนี้ว่ามันเป็นเรื่องของอยู่ในเรือนคู่ขัดแย้งอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องของ ถ้ามันมีเรื่องของอะไรนะเอกสารต่างๆหรือสัญญาต่างๆในรอบ45วันเนี่ยคุณก็ต้อง ระมัดระวังหน่อย เช็คกันให้ละเอียดเวลาคุณซื้อของซื้ออะไรดูให้ดีๆว่า เงินถูกต้องไหมอะไรไหมประมาณนี้จะได้มีปัญหาตามมาบางทีถ้าเราไปซื้อของหรือใช้จ่ายเนี่ยก็เรียกอะไรอ่ะ ซื้ออะไรก็ได้ของคุณบางทีเขา ออกใบเสร็จมา เงินมันอาจจะไม่ตรงกับ ที่คุณจ่ายไปก็ได้อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะตามหน้างานแล้วทีเนี้ยดาวอังคารเองอ่ะ เป็นดาวเจริญปัตตนิอยู่เรือนสุภะ คนมีคู่อ่ะ คนที่มีคู่ก็ต้องระวังว่า จะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันในเรื่องของอะไร เกี่ยวเรื่องการเดินทางก็ได้ เรื่องการไปทำบุญก็ได้ อาจจะมีความคิดเห็นที่ต่างกันของคนมีคู่ นะก็จะมองว่า ถ้ามีความคิดเห็นที่มันต่างกันเนี่ย อันนี้คือ ละเอามาคุยกัน เอาความคิดเห็นของสองคนมารวมกัน อะไรที่มัน อรุ่มอร่วยกันได้ นะว่าปัญหาตรงนั้นน่ะ มันจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้นะ หรือคู่ครองคุณเอง อาจจะเป็นคนที่ พูดจา ตรงไป พูดจาโผงผาง หรือ พูดจาเรียก ปากร้าย มันอาจทำให้คุณไม่สบายใจก็ได้ หรือในมองมุมกลับกัน บางทีเราเองเนี่ย อาจจะทำอะไรให้เขา ไม่สบายใจก็ได้ เรื่องคำพูดเนี่ยนะมองเป็นเรื่องของคำพูด ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าทุกคน อดทน ไม่ใจร้อน ไม่มุทะลุดุดันอย่างเงี้ย แล้วมีคำพูดที่เป็นคำก็เรียกเป็นคำพูดที่ดี เวลาจะพูดอะไรออกไปคิดก่อนว่าฝ่ายใดฝ่ายไหน ฝ่ายตรงข้ามเราเนี่ยเขาฟังแล้วอ่ะจะสบายใจหรือไม่สบายใจ อันนี้นะฝากไว้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือคำพูดของคนเนี่ย การติฉินนินทาเอง อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง อันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับชาวราศีตุล เพราะว่าทุกคนต้องไปปรับตามหน้างานนะว่าเป็นเรื่องอะไร แต่ทีนี้ดาวอังคารมาอยู่ในเรือนคู่ขัดแย้งเนี่ยคู่วิวาทะ มันก็มองไปได้ว่าเป็นเรื่องของ คำพูดเอกสาร หรือเช็ค พวกเป็นการเงินเอาเช็คไม่ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะคะ ทีนี้เราก็มาดูที่ดาวศุกร์กันบ้าง ดาวศุกร์วันที่ 27 สิงหาคม จะย้ายไปอยู่ที่ราศีกันในตำแหน่งวินาศ ก็มองว่า แล้วได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์คือเป็นนิดเอก นิดไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ย ดาวศุกร์เป็นเรื่องอะไร ดาวศุกร์ก็เป็นดาว ตัวแทนของคุณเอง ตัวแทนของคุณกับดาวเจ้าเรือนมรณะ น้าได้มองตรงนี้ว่า ตนุไปอยู่ในวินาศ วินาศคือตำแหน่งที่ เป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณใช่ไหมคะ ตัวคุณน่ะต้องไปอยู่ด้านหลัง ตัวคุณเอง แสดงว่า เหมือนกับ ตัวคุณน่ะจะต้องมีอะไรให้คิด เกิดขึ้น ไม่รู้ว่าจะคิดในเรื่องของปัญหาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย อันเนี้ย อยากบางทีก็อยากอยู่เรียกโลกส่วนตัวสูงก็ได้ อยู่คนเดียว อยากคิดนู่นคิดนี่อยู่คนเดียว หรือแม้กระทั่ง ในมุมมองว่า บางทีอยากทำอะไรที่แบบอยู่ ทำอะไรเงียบๆคนเดียวแบบลับๆไม่เปิดเผยก็ได้นะ แต่ถ้าเรามองในมุมลบเนี่ย วินาศเนี่ยหมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆรวมถึงโรคภัยก็ได้ ตัวคุณอะดาวศุกร์เป็นนิจเนี่ย ก็อยู่ที่ว่าดาวศุกร์ ทางโหราศาสตร์เป็นนิจเนี่ยเขาหมายถึงว่าต่ำต้อยก็ได้หรือเสื่อมสภาพก็ได้ถ้ามองอย่างเงี้ยดาวศุกร์อาจจะอยู่ที่มีความเสื่อมสภาพอยู่ที่ 80% อยู่ที่ 80% นะคือแบบเป็นในส่วนที่ดี 80 คือส่วนเสียสัก 20% แต่ทีนี้อยู่ในเรือนวินาศก็ต้องมองว่า สุขภาพคุณเป็นยังไงบ้างในเรื่องของ หรือปัญหาต่างๆที่คุณเดินเข้าไปหาเนี่ย ก็ต้องดูว่าเป็นเรื่องอะไร แต่ละคนเนี่ยจะเจอกันไม่เหมือนกันหรอกแต่ทีนี้ว่านะว่าไม่ว่าปัญหาใดๆก็ตามที่คุณเจอนะ ดาวศุกร์อยู่ในเรือนพุธเป็นคู่ธาตุน้ำ คุณจะยังมีการได้มีคนเข้ามาช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ก็ได้หรือให้คำปรึกษาปัญหาตรงนี้ก็ได้ค่ะอันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะ และทีเนี้ยถ้า ดาวศุกร์เป็นเรือนมรณะเหมือนกันมรณะอยู่ในวินาศก็มองว่าถ้าใครก่อนหน้านี้ไม่สบายเนี่ย ก็ร่างกายก็จะดีขึ้นแต่ถ้าณเวลาที่ดาวศุกร์ย้ายมาอยู่ราศีกันแล้วเนี่ย ตั้งแต่ 27 สิงหาไปอะประมาณ1เดือนน่ะถ้าคุณไม่สบายยังไงก็มีการรักษาหายเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ทีนี้ในมุมมองทางโหราศาสตร์เนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยเขาหมายถึงเรื่องการเงินก็ได้ เรื่องความรักก็ได้ทีนี้ถ้ามองเรื่องของการเงิน ก็มองว่าคุณอาจจะมีเงินรับอะไรเข้ามาก็ได้ พอประมาณนะเพราะเป็นนิด แต่ก็ถือว่า เข้ามาส่วนหนึ่งอะ แล้วทีนี้ มันก็มีเหตุให้ต้องจ่ายเหมือนกันเพราะอะไร นี่คือดาวศุกร์ใช่ไหมคะฝั่งตรงข้ามคือพระราหูซึ่งดาวพระราหูเนี่ย ถ้าเขาโคจรแล้วไปเล็งกับดาวศุกร์สัมพันธ์ถึงกันปุ๊บ คู่นี้เขาเรียกว่าคู่รุ่มหลงมัวเมา อาจจะมีแรงดึงดูดในเรื่องของอะไร เอาการเงินไปซื้อเป็นของสวยของงามซื้อของกินของใช้ก็ได้ซื้อของออนไลน์ก็ได้ หรือหมดไปการ เหล้า ไปเที่ยวกลางคืนก็ได้ แล้วเรื่องของอะไรอะ ธุรกิจสีเทา อันนี้คือก็ต้องดู ว่าบริบทชีวิตของแต่ละคนมาเกี่ยวข้องในเรื่องอะไรกัน ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ทีนี้ถ้าเรามุมมองในเรื่องของความรักเนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยเป็นนิจเนี่ย คนที่มีคู่เนี่ย ก็ต้องมีการว่ามีความ น้อยอกน้อยใจเกิดขึ้นก็ได้ การหึงหวงก็ได้อย่างเงี้ย มีแรงดึงดูดเนี่ย ศุกร์กับพระราหูเนี่ยสัมพันธ์กันนะมีแรงดึงดูดเกิดขึ้น ทีนี้แรงดึงดูดเนี่ยถ้าไปดึงดูดในเรื่องของการ connection ต่างๆนะถือว่าดี แต่ถ้าไปดึงดูดในเรื่องของ เพศตรงข้าม คนที่มีคู่แล้วอ่ะ อันเนี้ย คือคุณอย่าไปยุ่งดีสุด ถ้าไปยุ่งแล้วมันจะมีปัญหาตามมาได้ อันนี้นะฝากไว้นะ ส่วนคนโสดเนี่ยคุณต้องดูให้ดีนะ เพราะว่าอะไร ดาวศุกร์คุณเป็นนิจและอยู่ในเรือนวินาศเนี่ย ความรักของคุณน่ะ จะ คนคนนี้ เขา มีคนของเขาแล้วหรือยัง เขาเลิกกันแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่เลิก คุณก็มีโอกาสที่จะเป็น ไปเป็น ความ รัก ในเรื่องที่ลับๆของเขา เหมือนกับ ถ้าพูดตามสมัยเอาแบบถูกๆคืออาจจะเป็นกิ๊กก็ได้ อันนี้คือต้องระมัดระวังนะ รวมถึงคนคนนี้ที่เข้ามาคุยคุณอะ มีหนี้มีสินไหม ชาวต่างชาติไหม แล้วเป็นเรื่องของอะไรอะ มี ปัญหา ทางการเงินไหม แล้วเกี่ยวข้องพวกธุรกิจสีเทาไหม อันนี้คือนัดเตือนคนโสดเลยอะคุณต้องเช็คกันให้ดีๆ ใช้ระยะเวลาในการ รู้จักให้กัน มากที่สุด เพราะว่า น้าก็ไม่รู้ว่าชาวราศีตุลแต่ละท่านน่ะ บริบทชีวิตคุณน่ะจะไปเกี่ยวข้องกับใครบ้าง อันนี้นะก็คือเป็นการเตือน ถ้ามีใครเข้ามาหาคุณในช่วงที่ ดาวศุกร์ ย้ายมาอยู่ที่ราศีกัน อันนี้ก็ต้องระวังไว้นิดนึง ประมาณ1เดือนอ่ะ อันนี้คือให้ของแต่ละคนคนเองนะ สุดท้าย ก็สำหรับชาวราศีตุลดาวอังคารกับดาวศุกร์ย้ายก็มีแค่นี้นะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ในคลิปนี้อาจจะมีเสียงการก่อสร้างหรือเสียงน้องหมาบ้าง ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ